สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีทุกท่านครับกำลังอยู่กับตาอ๊อด for fun channel นะครับ ครับพบกันวันนี้ก็เช่นเคยครับ อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนนะครับ ซึ่งทางช่องก็ได้นำเสนอไอเดียบ้านในแบบต่างๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการก่อสร้างบ้านครับ แล้วก็งบใช้จ่ายต่างๆนะครับ ในการทำบ้านครับ เพื่อเป็นไอเดียแล้วก็เป็นความรู้และก็ช่วยในการตัดสินใจในการดูบ้านสร้างบ้านนะครับ ครับซึ่งวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่บ้านม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ มาพามาดูบ้านครับขนาด หน้ากว้าง เก้า เมตร หรือ เก้า เมตรครึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงกำลัง ก่อสร้างยกโครงมุงหลังคาตัวบ้านหลักเสร็จแล้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงงานก่ออิฐครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูข้างในกันครับครับเชิญกันเลยครับผม ครับที่ครับทุกท่านครับให้ได้ดูเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ หนึ่งความรู้ในการทำบ้านนะครับสำหรับบ้านที่กำลังยกโครงมุงหลังคานะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ทุกท่านครับ ขนาดของตัวบ้านนะครับ หน้ากว้าง เก้า เมตร หรือ เก้า จุดห้า เมตรนะครับ รวมพื้นที่ใช้สอยก็ แปดสิบห้า ตารางเมตร ครับ ตอนนี้ตัวบ้านหลัก ยกโครงมุงหลังคาเรียบร้อยนะครับ เทพื้นครับ ต่อไปก็เป็นงานก่อนะครับครับด้านหน้าระเบียงครับยกเสาไว้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้ ยกโครงมุงหลังคานะครับ ตั้งเสาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ระเบียงยื่น สาม เมตรนะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันครับ ขนาดเสาครับเป็นเสาขนาด หน้า ห้า นิ้วครับทุกท่านครับ เหล็กข้ออ้อยนะครับ เหล็กโครงสร้าง ครับตรงนี้อยู่ที่เมตรละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ครับเสา ตัวบ้านหลัก สิบสอง ต้นยาว สี่ เมตรนะครับ เสาระเบียงหน้า สามเมตรห้าสิบสาม ต้น ครับเมตรละ สองร้อยห้าสิบ เช่นกันนะครับ รวมแล้วค่าใช้จ่ายเสาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทครับทุกท่านครับ ครับจากนั้นก็ นี่ครับงานเทพื้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับให้ได้ดูกัน ครับก็ งานเทพื้น ใช้จ่ายไปหมดปูนไปสี่คิว สี่คิวครึ่งนะครับ คิวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ใช้จ่ายไป เจ็ดพันแปดร้อย นะครับนี่ในส่วนของพื้นบ้าน อยู่ในตัวบ้านหลักนะครับทุกท่านครับ ครับจากนั้นก็นี่ครับเรามาดูกันครับเหล็กโครงหลังคานะครับ เหล็กโครงหลังคาเนี่ยทางช่างทางเจ้าบ้านใช้เป็นเหล็ก ขนาด สี่นิ้วคูณสองนิ้วเป็นเหล็กกล่องนะครับครับ แล้วก็เหล็กจันทันเหล็กสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งเหล็ก ใช้แปรสำเร็จนะครับใช้แปรสำเร็จนะครับ ครับในส่วนของลูกตั้งก็ ใช้ สี่นิ้วคูณสองนิ้วสลับกับสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ ครับในส่วนของลูกตั้งนะครับด้านหน้าสีหน้านะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันครับตัวบ้านหลัก เป็นหลังคาสอง step นะครับทุกท่านครับ ครับนี่ครับเป็น step แรกแล้วก็นี่ step ที่สองยกขึ้นไปอีกนะครับทุกคนครับ ครับในส่วนของเหล็กโครงหลังคาใช้จ่ายไปที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย นะครับนี่ครับในส่วนของโครงหลังคา ครับประกอบด้วยเหล็ก กล่องสี่นิ้วคูณสองนิ้วเหล็ก สามนิ้วคูณนิ้วครึ่งแล้วก็แปรสำเร็จนะครับ ครับเรามาดูที่ ต่อไปครับที่แผ่นหลังคาครับทุกท่านครับ แผ่นมุงนะครับมุงด้วยเมทัลชีทสีแดงอิฐมอนนะครับ เบอร์สามสิบ บุฉนวนกันความร้อนนะครับ นี่ครับอยู่ที่เมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับรวมค่าแผ่นก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ครับทุกท่านครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันนะครับทุกคนครับ ครับบ้านหลังนี้เป็น ผลงานของทีมงานช่างนิยมนะครับบ้านม่วงไข่ครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามงานปูนงานบ้านก็โทรติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม นะครับช่างนิยมบ้านม่วงไข่ครับ ครับนี่ครับงานตัวบ้านหลักกำลังก่ออิฐนะครับ ครับด้านหลังนี่ก่อขึ้นมาได้สี่แถวแล้วครับ ช่างสั่งอิฐเข้ามา หนึ่งพันแปดร้อย ก้อนนะครับวันนี้ครับกำลังนำส่งกันนะครับ ครับถึงตอนนี้ค่าแรงนะครับค่าแรงถึงจุดนี้อยู่ที่จ่ายไปแล้ว สามหมื่น นะครับ นี่ช่างจ้างลูกทีมรายวันเข้ามาช่วยนะครับ ใช้จ่ายกันไป สามหมื่น รวมค่าช่างค่าของตอนนี้ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูเป็นไอเดียนะครับ สำหรับท่านที่มองหาข้อมูลในการ กำลังจะยกบ้านทำบ้านนะครับ ครับนี่ครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์น หลังคาสอง step ครับทุกท่านอ่าหลังคาสาม step นะครับตัวบ้านหลักนี่เป็นสอง step แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นระเบียงด้านหน้าอีกหนึ่ง step บ้านหลังนี้ก็จะเป็น บ้านทรงโมเดิร์นหลังคาสาม step นะครับพื้นที่ใช้สอยแปดสิบห้าตารางเมตรครับทุกท่านครับ ครับสรุปให้ฟังกันอีกทีนะครับ บ้านใช้เสาสิบห้าต้น หน้ากว้างเก้าเมตรหรือเก้าเมตรครึ่ง พื้นที่ใช้สอยร้อยอ่าพื้นที่ใช้สอยแปดสิบห้าตารางเมตรนะครับทุกคนครับ ค่าเสาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับ ค่าเหล็กโครงหลังคา สอง หมื่นห้าพันสามร้อย ครับค่าแผ่นหลังคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ ค่าช่าง สามหมื่น นะครับ แล้วก็งานพื้นปูนข้างในอีก ใช้ปูน สี่จุดห้า คิวนะครับคิวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ รวมแล้ว ค่าใช้จ่าย ในส่วนประกอบอื่นๆก็ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับตอนนี้ครับ นี่ครับทางช่างได้ใช้เหล็กมาตรฐานทุก ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กโครงหลังคาเหล็กโครงคานนะครับ ใช้เหล็กข้ออ้อยสิบสองมิล ขนาดแปดโลครึ่งสิบโลเลยครับ ครับนี่ครับสนใจงานปูนก็ สอบถามตามเบอร์โทรที่ผมแนบข้างล่างมาเลยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนมาถึงช่วงสุดท้าย นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับถ้าบ้านหลังนี้มีการก่อสร้างถึงขั้นตอน อื่นๆนะครับในโอกาสต่อไปผมก็จะเข้ามารีวิวอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้อง จาก ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมครับไว้เจอพบเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ